<laughs>
นั่นเอาไข่ลูกเขยเนาะ ซีมไข่ลูกเขยกันไปเลย ได้มาแล้วพี่น้องไข่ลูกเขยมากินเบิ่งเนาะแซ่บคือแม่ค้าขายบ่เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าเด้อ ร้านของเพิ่นเนาะมาซีมได้เด้อคำหนึ่ง5,000 กีบเนาะ นี่เลยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเลย มาตูดกัน
อธิบายความแซ่บให้เราฟังแหน่
ไข่เติมฟรีกัน
เออเพิ่นว่า คันบ่ถูกใจก็ให้กินฟรีอีก <chuckles>
มาเจอสาวใจดีเนาะเพิ่นว่า ซีมคำแรกคือว่าบ่ฮู้หยังเทื่อเพิ่นว่าแซ่บแต่ว่ามันแซ่บมันนึบๆเนาะไข่เนาะมันสิเป็นนึบๆเนาะ คำ5,000 กีบแต่ว่า เพิ่นให้ซีมฟรีคำหนึ่งเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง
ร้านแม่ค้าพี่น้อง
คำหนึ่งเนาะ เอาเป็น
แม่ค้าคนสวย พี่น้อง
ใจดีพร้อมเนาะ
เฮียมใจดีอีก
แม่นเอา
นี่
ใจดียามบ่ให้ให้ยามใจบ่ดีเพิ่นว่าเฮ้ย เอาเต็มคำหนึ่งเนาะ คำหนึ่งเต็มๆไปเลยเนาะคำบักใหญ่ๆเนาะพี่น้อง โอ้ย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  มาเลย
ซิมเข้าไปคำที่สองรู้สึกจั่งใดน้อ
แซ่บ แซ่บเลยซูชิซูชิพี่น้อง ซูชิโอเคพี่น้อง นี่เลยเนาะ คำ5,000 กีบเนาะ แต่ว่าจะเป็นเนื้อปลาแซลมอนเนาะ นี่ไงใส่หลายอย่างเนาะพี่น้อง
แม่น
มาหานี่เลยเนาะ อยู่ห่างโค้งเด้อพี่น้อง แม่ค้าใจดีเนาะ
เออ
ใจดียามบ่ให้ให้ยามใจบ่ดีเพิ่นว่า
แม่ค้าใจดี <chuckles>
<laughs> ไปกันต่อขอบใจเด้อ
ขอบใจมื้อหน้ามาอุดหนุนมาเด้อ
ใจ
ขอบใจ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านในทั้งสองข้างรู้สึกแบบคนหลายแรงเนาะ
เอาก็ได้ไม้ตะเกียบมาแล้วเนาะไม้ทูนั่นเองครับสิไปเลาะซิมบัดนี้นะลากเอาพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> มาเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย 20,000ว่ะ 20,000เมื่อว่ะ แถวนี้20,000มัน ตัวนี้20อันใหญ่ๆ50ใส่มันมีกันอันนี้บอก ทางเทิง15เนาะ
โดยขอบใจ
พี่น้องโดยขอบใจเด้อบ่ได้แพงเนาะ
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งยำหอยบ่ยำหยัง
มาเบิ่งยำหอยกันดีกว่าเนาะ สบายดีคนงาม <laughs> ขายจังไดนี่
กุ้งปูอย่างละ45หมึกตัวหนึ่ง60
ขายจังไดเนาะ